สวัสดีจ้า ยายเจ้มาแล้วจ้า กับเลขดับเลขที่ไม่ออกนะจ๊ะ คลิปนี้ยายเจ้ให้เป็นเลขที่ไม่ออก2ตัวบนนะจ๊ะ จ้า เป็นไงบ้างผลงานงวดที่แล้ว เรามาชมกันเนาะ รางวัลที่1ของวันที่1มิถุนายน ออกอะไรคะ5 5 9 3 5 2ใช่ไหมคะ2ตัวบนคือ52นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเลขดับที่ยายเจให้ต้องไม่ออกนะคะ มีไหม52ต้องไม่มีนะ จ้า ตัวตรงเฉพาะแผ่นนี้ตัวตรงนะ เรามาดูนะ02มี22มีเนาะ42มี50 54 58แต่ไม่มี52นะจ๊ะ มีอีกแผ่นหนึ่งนะจะเป็นตัวตรงและตัวกลับนะ แผ่นนี้2772แต่ไม่มี52ค่ะ อย่างแม่นๆปังๆเช่นเดิมนะจ๊ะ25ตัวไม่พลาดเลยค่ะ แล้วเรามาดูกันนะว่างวดนี้ยายเจ๊ให้ตัวไหนบ้างที่เป็นเลขที่ไม่ออก2ตัวบนนะจ๊ะ16มิถุนายน16มิถุนายนนะจ๊ะ แผ่นนี้เป็นแผ่นที่เฉพาะตัวตรงนะจ๊ะไม่รวมตัวกลับนะ มีตัวไหนบ้างมาดูกันนะ96นะ00 65 66ผู้ชมเป็นยังไงคะประหยัดเงินประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะไหม80 70 72นะจ๊ะ75ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายเจด้วยนะจ๊ะ ให้คนอื่นเขาได้ประโยชน์ด้วยนะ75 76 22 90นะ95ก็ดับนะจ๊ะ40ก็ดับ24ก็ดับ2ตัวบนนะจ๊ะแล้วก็55อีกตัวหนึ่งจ้า เฉพาะตัวตรงแผ่นนี้มีทั้งหมด15ตัวนะจ๊ะ15ตัว ยังไม่หมดนะจ๊ะ ยังมีอีกแผ่นหนึ่งเป็นทั้งตัวตรงและตัวกลับ16มิถุนายนนะจ๊ะ แผ่นนี้ตัวตรงและก็ตัวกลับด้วยนะจ๊ะ รวมตัวกลับด้วย แผ่นเมื่อกี้นี้ไม่รวมนะคะ 50 กลับด้วย 05 จ้า 52 กลับด้วย 25 02 แล้วก็ 20 06 แล้วก็ 60 นะจ๊ะ 45 แล้วก็ 54 จ้า คลิปนี้ 2 ตัวบนเลขที่ไม่ออกยายเจให้ 25 ตัวนะจ๊ะ 25 ตัวทั้งหมด ยายเจพยายามเร่งให้แล้วนะจ๊ะ งวดนี้ยายเจก็ให้เร็วขึ้นนะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงหรือต้องการให้ยายเจทำอะไรเพิ่มเติมให้ ถ้ายายเจทำได้ก็ยินดีนะจ๊ะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ จ้า ค่ะ คลิปเลขดับ 2 ตัวบน ของคลิปนี้ ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์กับมันเยอะๆนะจ๊ะ อย่าลืมติดตามอีกคลิปหนึ่งของยายเจ คลิปเลขดับ 2 ตัวล่างนะจ๊ะ ยังมีอีกคลิปหนึ่งจ้า สวัสดีจ้า